สวัสดีจ้าครับวันนี้ตื่นแล้วประชุมเช้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนแรกตื่นที่ห้องเพลินแต่ว่าคุยงานอะไรยุ่งยากมากมายนะยาวตอนประชุมเช้าก็เลย warp กันมาเจอที่นี่ตอนนี้เรามาผัดไทยคุณนุชเหมือนเมื่อวานอะเหมือนร้านเมื่อวานนั่นแหละแต่ว่าเราจะแวะกินหอยทอดเพิ่มนี่อยากกินหอยทอดเพิ่มแบบร้านนี้คือร้านผัดไทยหอยทอดอะมันคู่กันอยู่แล้วก็อยากรู้ว่ามันอะไรยังไงอร่อยไหมนะตอนนี้จอดรถอยู่แล้วก็เพลินลงไปสั่งให้กูก็มาคุยกับพวกมึงก่อนเพราะว่าเช้านี้ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยนะขับมาจากตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวไปกิน LC ต่อแล้วก็ กลับห้องปะวะกลับห้องไหนอะกลับห้องเพลินหรือห้องกูอ้าวไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวลงไปกินผัดไทยก่อนเริ่มวันกันไปอย่างนี้อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้เรากลับมาถึงคอนโดป๊อปอีกก้าวแล้วแต่ว่าเพลินๆทำตัวน่ารักมากๆเลยเห็นไหม
โอชิ
ปวดฉี่มากๆเลย <laughs> กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะตอนเช้าผัดไทยหอยทอดอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็กาแฟพี่แชมป์ OC ตอนนี้เพลินปวดฉี่
不是不是
ปวดฉี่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 
不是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 
ปวดฉี่ ปวดฉี่
不是不是
ปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่
不是
เราคุยภาษาปวดฉี่กันปวดภาษาด้วย <laughs> ไปปล่อยเพลินไปฉี่กันบอกว่ารู้สึกว่าไอ้คอนโดใหม่ไม่ใช่อะไรนะ
ไม่ใช่บ้านเฟิร์น
ไม่ใช่บ้านเพลินทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ห้องเฟิร์น
แต่ว่าเพลินเช่านะมันจ่ายตังค์ไปแล้วนะ
มันรู้สึกแปลก
มันคือการปรับตัวเนี่ย ที่มันแค่ที่แปลกอ่ะคุณก็ต้องปรับเอาหน้าเบี้ยว เบี้ยวอีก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 
มันยอมที่นี่ ขนาดปาล์มอยู่ด้วยยังรู้สึกแบบไม่นี่เลย
ไม่สบายใจขนาดนั้น เอ้ยเอานะเดี๋ยวค่อยๆปรับตัวไปเอ้ยแล้วก็เราจะไปชาร์จแบตกับรถก่อนไหมหรือว่าเราจะไปเลย
ได้
ชาร์จแบตก็ได้ใช่ปะ โอเคไปห้องเพลินกันลืมบอกมีอีกเรื่องนึงวันนี้เราใส่เสื้อคู่กันด้วย
อืมใช่
เสื้อคู่ แต่ว่าตอนแรกเพลินรู้สึกไม่รู้สึกยินดีว่าใส่เสื้อคู่กันเพลินแบบ อย่างเงี้ยเบะเบะแบบ หาว่าปาล์มใส่ซ้ำทั้งที่ปาล์มหยิบมาแต่เมื่อวาน
มันไม่ได้พูดคำนั้นปาล์มใส่ร้ายเฟิร์นอีกแล้วแล้วป่ะ
เพลินไม่ได้พูดเพลินไม่ได้พูดแต่เพลินแค่เบะ
ปาล์มใส่ร้ายเฟิร์นสองรอบแล้ว
เพลินหน้าตาเพลินมัน อย่างเงี้ย เขารู้ใจเพลินไปแล้วอ่ะเนี่ยแบบนี้เลยแบบนี้เลยเนี่ยแบบเหมือนกูทำผิดอ่ะ ตอนนี้มาถึงห้องเพลินแล้วขนของคือมาทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วจริงๆเหลือตะกร้าผ้าอีกที่ห้องปาล์มแต่ว่าของเหลือนิดเดียวนะไม่เยอะแล้วก็ชิวๆแล้วตอนนี้เรา
เพื่อนรู้สึกว่าของเพื่อนหายไปไหนอีกเยอะเลย
หรือจริงๆมันอยู่ห้องนู้นอยู่อ่ะ
แต่เราไม่รู้หรอ
เพลินไม่ได้ทิ้งไปใช่ไหมบูของเขาที่เขาให้หรือมันหายมันอาจจะอยู่ในกล่องไหนสักกล่องหรือว่ามันไปอยู่ในกล่องรองเท้าหรือว่า
ไม่
ไม่รู้แต่ขนของมาแล้วของหายแต่พวกกูไม่ได้เอาของไปไหนเลยนะมันอยู่ในรถพออยู่ในรถแล้วก็หยิบขึ้นมาพอขนขึ้นมาปุ๊บหายงงปะพวกมึงงงปะ
รู้สึกว่าแพ็คไปหมดแล้วแต่พอมาแกะดูไม่เห็นเจอเลย
เดี๋ยวไว้จัดห้องให้มันเรียบร้อยกว่านี้เดี๋ยวให้เพิร์นพา room tour ได้ไหม
อีกสักพักนึงอะ
อีกสักพักใหญ่ๆ
ให้มันลงตัวก่อน
ให้มันลงตัวก่อนกูขี้เกียจช่วงนี้เดี๋ยวกูจะขึ้นไปออกกำลังกายเพิร์นจะไปว่ายน้ำปะ
ควรไหม
ควรไม่ควรก็แล้วแต่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
มันมีให้จองในนี้ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอปาล์มคนจองยิมไหมเอาเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวขึ้นไปแล้วเดี๋ยวว่ากัน สรุปเราขึ้นมาว่ายน้ำนะไม่ได้เดินชันอะไรแต่ว่าเพิร์นไม่ได้ว่ายน้ำนานไม่รู้ว่ายได้หรือเปล่าแต่ว่าสระมันตื้นสระมัน1.20 เมตรก็ยังโอเคนะจองไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวขอตัวไปว่ายน้ำก่อนเทสระบบของคอนโดใหม่เป็นไง <laughs> ขิงจัดเลยแต่ว่ามันวิวดีมากเลยอะแต่ว่าก็ยังเห็นฝุ่นเยอะแยะเลยนะโอเคเดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูแล้วกัน คุณต้อนรับการออกกำลังกายของผม ด้วยคำว่าอะไรนะ
โอ้ยอยากกดห้อง
แล้ว ทำไมต้องพูดคำนั้น ทำไมอยากต้อนรับคือยังไงงง
คือเวลาดูซีรีส์ดูการ์ตูนญี่ปุ่นใช่ไหมเวลาคนกลับบ้านนะเขาจะต้องมีคำแบบว่าค
กลับมาแล้วนะครับอย่างเงี้ย
ำที่ตอบรับคนอย่างนั้นน่ะ
แล้วเพื่อนพูดว่า
โอยาโกด้ง เพิ่นไม่รู้ว่าเพิ่นนึกคำญี่ปุ่นไม่ออก
อ่ะสรุปคือกูว่ายน้ำกับเพลินไปคนละหนึ่งรอบสระเท่านั้นเองคือมันเป็นสระ40 เมตรเว้ยไปกลับก็คือ80 เมตรซึ่งคือมันไม่ใช่เหนื่อยไม่ใช่อะไรนะแต่น้ำมันเย็นมากเย็นจนกลัวเป็นตะคริวก็เลยนั่นแหละว่ายกันแค่นั้นแล้วเพลินก็ลงมาที่ห้องตอนนี้เพลินหาอะไรเจอไหนมาดูดินี่เทพเจ้าประจำห้องเพลินก็คือน้องบูที่กูซื้อให้อ่ะเดี๋ยวเอาไปวางอ่ะคุยเรื่องออกกำลังกายกันต่อก็คือกูก็เลยขึ้นไปเดินเมื่อกี้ ไปเดินได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะประมาณโลกว่าๆเกือบ2 โลก็ พอแล้ววันนี้รู้สึกว่ามันวุ่นวายเหนื่อยนู่นนี่นั่นไปหมดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยังไม่ได้กินข้าวเลยคือกินข้าวอ่ะไอ้ผัดไทยตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็กาแฟก็เลยโอเคเบรกก่อนเพราะว่านั่นแหละโลแบตไปกินข้าวดีกว่านะไม่งั้นเดี๋ยวหนักกว่านี้ไปแล้วร่างกายไม่ไหวโอเคยังไงเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวออกไปหาอะไรกิน ตอนแรกอ่ะกูมาซีคอนบางแคเนี่ยกูตั้งใจมากินฮาจิบังกันเว้ยคือกะว่าอยากกินราเมงใช่ป่ะเพลินอยากกินทาโกยากิง่ายๆแม่งปิดใส่หน้ากูทั้งที่ปกติมันควรจะเปิดถึง3 ทุ่มครึ่งอ่ะแล้วแบบ คันหัวเลยกูเลยซูชิโร่แล้วกันไหนๆแล้วและอย่างเพลินอยากกินปลาดิบตั้งแต่เมื่อคืนก็เลยจัดเลยนะ เดี๋ยวนั่งกินข้าวก่อน กลับมาจากซูชิโร่เรียบร้อยแล้วกินอิ่มหนำสำราญนะแล้วก็อาบน้ำอะไรพักผ่อนแล้วก็นี่เพลินสั่งเซเว่นไปเดี๋ยวจะลงไปเอาเซเว่นแล้วขึ้นมาตัดคลิปนะเดี๋ยวก็คงจะนอนแล้ว ยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ <sighs> วันนี้เหนื่อยมากเลยขนของ
เพลิน
เพลินเหนื่อยมากขนของแต่เปล่าจิกเดียวชิวๆโอเคแล้วเจอกันพรุ่งนี้